มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นานาไรบีน่าร่ำไห้ขอโทษและขอโอกาสเพื่อน แก๊งนางฟ้า ยอมรับเป็นคนผิดเองทุกอย่าง เข้าใจเหตุผลที่เพื่อนๆหันหลังให้ เข้าใจว่าเพื่อนๆจะรู้สึกยังไง วอนเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณรับสาย ขอโอกาสสักครั้งให้ได้ขอโทษ เพื่อนคนนี้ผิดเอง เข้าใจเพื่อนเข้าใจมากๆ เข้าใจว่าเพื่อนจะรู้สึกยังไง และทุกอย่างมันก็มาจากการกระทำของเราเองอะค่ะ ซึ่งก็ถ้าวันนี้เพื่อนจะตัดสินใจแบบไหนนานาเข้าใจ เข้าใจมากๆ แต่ถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งอยากจะขอโทษและขอโอกาส แล้วก็อยากจะขอโทษ บางทีมันก็เหมือนกับแบบไม่อยากประดิษฐ์อะไรเลยนะ นานาแค่อาจจะบอบบางที่บางทีก็เหมือนมันจะเข้าตาจนนะ ไม่รู้ใครจะยังไง ร้องไห้พูดไม่ออก อยากให้เพื่อนรับโทรศัพท์ อยากจะขอโทษ อยากจะขอโอกาส แต่นานาเข้าใจนะ นานาเข้าใจว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ความผิดของเพื่อน แต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นความผิดของเรา เราทำตัวเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ